เอาเบียร์บ่
บ่เฮาเฮาเฮาบ่กินเบียร์ เฮาบ่มักกินเบืยร์
หึ ว่าจั่งซั้น
บ่กินเบืยร์โดนแล้วเดะล่ะ
ติ
อืม
เอาสิมีคำถาม สิตอบได้บ่
อะ ถามอิหยังน้อเนาะ <laughs>
มีควายตัวหนึ่ง
เออ
เพิ่นย่างมา
เออ
เพิ่นพ้อถังน้ำกับถังเบียร์ เอ้า เจ้าคิดว่ามันสิกินหยัง
ถังน้ำกับถังเบียร์ติโอ้
อืม
เอาข้อยก็ว่ามันมันกินน้ำแหล้วเนาะเบียร์มันบ่แม่นอาหารของควายเนาะมันจั่งใดสิกินได้จั่งใด
ติ
เออเบียร์บ่แม่นอาหารของควาย
โอ้ ควายบ่กินเบียร์ติ
ฮะ
ควายบ่กินเบียร์
มึงหล่อด่ากูบ่นี่แหม <laughs> ห่วย
ติแม่นอีหลีติ
ควายบ่กินเบียร์
ควายบ่กินเบียร์ติ โอ้
โอ้ย ห่าขวบเอ้ยด่ากูตัวนี้ เดี๋ยว